เอาละฮะ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มตามล่าเกียร์ collabo FIREN ด้วยงบ สองพัน ruby นะฮะ มาดูกันว่าเกียร์ collabo นี้เนี่ยจะออกให้เราสักชิ้นหรือเปล่านะคนดูก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ เอาล่ะ เราก็จะมาสุ่มใน ไอ ดี เจมืดอันนี้เลย โอ้โห ผมหวังอย่างยิ่งว่าจะไม่เกลือนะ เออ ถ้าเกลือนี่ก็โอ้ลำบากเลยนะ แต่คือผมน่าจะไม่ได้เล่นใน ไอ ดี นี้แล้วล่ะ
ถ้าพูดตามตรงก็คือไม่มีอะไรจะสั่งเสียแล้วแหละ แต่ก็เพื่อคลิปด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีคลิปลงเอาง่ายๆ ไม่รู้จะถ่ายคอนเทนต์อะไรดีนะ ผมก็เลยมาสุ่มอันนี้เลยละกัน จบจบไปครับ เราจะมาดู rate เกียร์ collabo FIREN กันดีกว่าว่าจะออกง่ายหรือว่ายาก ส่วนตัวเอาง่ายๆ ถ้าใจไม่ถึงก็อย่ามาสุ่มเลยฮะคนดู โอ้โห เน้นเก็บแบบการันตีได้ก็ดีนะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะเจ็ดพัน ruby หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ อือหือ ถ้ามาสุ่มอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะฮะ เพราะเนื่องจากเกียร์ collabo หรือเกียร์ต่างๆทุกอันน่ะ แม่งออกโคตรยากเลย เออ ถ้าพูดจากใจจริงเลยอะนะ แต่ตอนนี้เพชรเรายังไม่พอเดี๋ยวไปเล่นด่านอวกาศสักนิดหนึ่งนะ เรียบร้อยฟาร์มจน สองพัน แล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งเพชร โอ้โห เกือบเกือบเลขสวยแล้วไง แต่ไม่เป็นไร มาเราจะมาสุ่มเกียร์กันเลยดีกว่า ผมต้องการเกียร์ collabo สักชิ้นหนึ่งนะ ขอออกอาร์มเจ็ดดาวหรือหกดาวก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่าไป สุ่มเลย สองพัน ruby เราจะได้อะไรบ้าง กดแบบรวดเร็วฮะ ไม่ให้เกมตั้งตัว ไม่ให้เกมตั้งตัวเรียบร้อย ยังไงเกียร์โคตรเกลือ โอ้โห เรื่องเกลือนี่ไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะฮะ ทุกคนก็รู้กันดีนะ คนที่เล่นเกม LINE Rangers ว่า เกลือหรือเป็นอย่างนี้กันแทบจะทุกคนนะ แต่ถ้าคนที่ดวงดีก็คือ เออ ก็ ก็ดวงดีแหละ <laughs> เอา เอาไป มา อือหือโคตรเค็ม ตอนนี้โรคไตถามหาผมแล้ว แต่ไม่เป็นไร เราสุ่มมายังไม่กี่รอบ เราก็น่าจะปกตินะ มา โอ้ยเจ็ดดาวไม่ออกสักชิ้นเลย อืมไม่ ยังไง ยังไง มาไหม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หนึ่งพัน ruby เราหายว่าไปกับตาแล้วคนดู ว่าไงครับจังหวะนี้ มาไหมสุ่มแบบไม่ให้ตั้งตัว ไม่ให้ตั้งตัว ว่าไง โอ้โหคือเกียร์มันเกลือมากจริงๆนะคนดู ถ้าใจไม่ถึงอย่ามาสุ่มเลยฮะ โอ้โหโอ้ยโอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้ย ได้เกียร์ลีโอนาร์ดแปดดาวที่ยกน้ำหนักกับเอ่อค้อนนะ อ๋อก็ก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าไม่ใช่ของที่เราตามหาดิ มาผิดอันหรือเปล่าครับพี่ พี่เกียร์ collabo ไปไหนพี่ โอ้โหโอ้อีกสี่ร้อย ruby สี่ร้อยเพชรสุดท้ายของเรา ผมเรียกรถโรงพยาบาลมาละ มารับผมด่วนเลยโรคไตถามหา เรียบร้อย ไตผมหายไปแล้วคนดู ไม่เหลือตายแล้ว โอ้โหเกมนี้ค้างเลยนะแสดงว่าน่าจะมีคนมาสุ่มเยอะเหมือนกันนะคนดู โอ้โหไม่เป็นไรฮะ ผมมาสุ่มล้างเกลือให้คนดูนะใครมาสุ่มตู้เกียร์ก็ขอให้ได้ ของดีๆหรือของที่ตัวเองต้องการนะฮะผมมาเปิดเกียร์ให้ท่านผู้ชมแล้ว โอ้โอ้ โอ้ยโอ้โห จนมาเห็นกับตาครับ เกลือโคตรๆเลย โอ้โหน่าเสียดายนะไอ้ดีนี้อือหือกะจะเกิดซะหน่อยโดนคุมกำเนิดซะงั้นบ้าเอ้ย เกมทำร้ายผมเกินไปแล้ว ด้วยดีนี้ดิคือตัวสวยแล้วนะแต่ว่าเกียร์เนี่ย โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะคนดูเรื่องเกียร์นี่ไม่ได้เลยอ่ะตัวนี้ก็คือสวยอยู่นะ โอ้โห ก็ โดยรวมสำหรับคลิปนี้ ได้เกียร์แปดดาวมาหนึ่งกับเจ็ดดาวหนึ่งแต่ว่าเป็นเกียร์ลีโอนาร์ด อืมถ้าพูดตามตรงสำหรับผมนะผมยังไม่พอใจหรือว่า เอาง่ายๆถ้าเรียกอย่างก็คือเกลือฮะสั้นๆเลย โอ้โหจบฮะสำหรับคลิปนี้